ตื่นเดี๋ยวนี้ตื่นมาคุยกับแม่ให้รู้เรื่องมึงเปิดบ้านขุดบิตคอยน์หรือไงฮะ
โอ้ยอะไรกันนะแม่มึง
โอ้ยแล้วแม่จะบ่นอะไรนักหนาแล้วอย่าทำให้หัวร้อนแต่เช้าได้ไหมโอ้ย
หนูอยากออกไปใช้ชีวิตอยากทำตามสิ่งที่หนูฝันน่ะ พ่อ หนูมีเรื่องจะบอกอะ
ทำหน้าแบบนี้นี่ไปทำความผิดอะไรมาสารภาพมาสิ
คือ หนูได้ทุนไปเรียนต่อเมืองนอก เป็นคณะที่หนูใฝ่ฝันเลยนะพ่อ ให้หนูไปได้ไหม
เมืองนอก นี่ไกลขนาดนั้นนี่ใจคอจะทิ้งพ่อกับแม่ไปเลยหรือไง
ไม่ได้ทิ้ง แต่หนูอยากออกไปใช้ชีวิตอยากทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจ หนูรู้นะว่าพ่อตื่นมาทำงานตั้งแต่ตี 3ตี 4ทุกวันไม่ได้พักเลยอะ หนูอยากตอบแทนพ่ออยากให้พ่อได้พักบ้างอะ
ดาว แต่พ่อกลัว ว่าลูกจะลำบาก กลัวว่าเวลาลูกล้มเนี่ยพ่อไม่ได้อยู่ข้างๆถึงพ่อจะเรียนมาน้อยพ่ออาจจะดูโง่นะแต่พ่อรู้แค่ว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือบ้านหลังนี้ที่พ่อจะปกป้องลูกได้
พ่อไม่ได้โง่นะ พ่อของหนูเก่งที่สุด หนูอยู่ได้หนูจะทำเต็มที่นะพ่อ หนูสัญญาเลยนะถ้าวันไหนที่หนูไม่ไหวจริงๆอ่ะหนูจะกลับมาบ้านนี้เสมอ แล้วหนูก็จะ โทรหาทุกวันให้พ่อกับแม่เบื่อไปเลยอ่ะ
ไปเถอะจะตัวเล็กของพ่อ นี่แต่ถ้าใครมารังแกลูกเนี่ย บอกพ่อเลยนะพ่อจะบินไปตื้บมันเลย
เอา กินของที่มันมีประโยชน์บ้างไอเด็กติดเกมเดี๋ยวก็เหลือแต่กระดูกหรอก
แม่ ผมขอโทษนะที่ชอบทำให้แม่หงุดหงิดอะ ไว้ ผมจะตื่นให้เช้าขึ้นแล้วก็ช่วยงานแม่นะ
<laughs> คิดได้วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จิ้มคอมต่อ
โอ้
แต่ แม่ก็ดีใจนะ ที่อย่างน้อย เองก็คิดได้อะ ไหนมาเล่นยังไงเกมนี้สอนแม่หน่อยสิล่ะมันสนุกตรงไหนเนี่ย
อ่ะแม่ลองกดดูไม่ยากไม่ยากใช่ใช่ใช่มันกำลังจะเริ่มแล้วแม่ไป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 
เอาแล้วนะไป กู
อุ้ยไม่ต้องขับตามไม่ทัน
นี่ สองแม่ลูกทำอะไรกันนะฮะ
มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันพ่อมาสนุกดี
มาพ่อมาพ่อเร็วไปไปไปอุ้ยพ่อตามไม่ทันแล้วเนี่ย
เนี่ย โอ้ยทำไมมันแรงขนาดนี้
<laughs> เออ บ้านนี้เขาบ้องจริงๆเลยนะเนี่ย เออ แต่ผมชอบนะ มีอะไรก็ คุยกันตรงๆ
ถึงหนูจะไปเรียนเมืองนอกอะแต่หนูสัญญานะว่าหนูจะกลับมาบ่อยๆ
ผมก็จะหางานพาร์ทไทม์ทำ ไม่อยากให้แม่บ่นเรื่องค่าไฟอีกอะ
ดี ดีมาก แต่ถ้าแกยังเล่นแล้วค่าไฟมันสูงปรี๊ดอีกแล้วก็แม่ทุบคอมทิ้งแน่
บ้านเนี่ยถึงจะบ้อง แต่ก็รักกันดีนะ